เป็นอาสาสมัครที่นี่กี่วันแล้วคะ
อ่าวันนี้วันที่สองครับ
แล้วทำอะไรบ้าง
ก็ส่วนใหญ่ก็คัดแยกอะไรอย่างเงี้ยครับของที่รับบริจาคมา
เร่งมือด่วนเลยนะครับ มีคนรออยู่นะครับเร่งมือด่วน
แล้วเป็นนักศึกษาธรรมศาสตร์ปะคะ
เปล่าครับ
นะครับ
จบที่ไหนมาคะ
อันไหนเสร็จแล้วออกก่อนเลยนะครับ
จบศิลปกรรมจุฬาครับ
ออกไปรอด้านนอกนะครับ
แล้วเอ่อมาช่วยที่นี่พักค้างที่นี่เลยปะคะ
ไม่ได้ค้างครับไปกลับ
เล่าเรื่องกิจกรรมอาสาสมัครที่ทำให้ฟังหน่อยได้ไหมคะที่นี่
ก็มีงานหลายอย่างครับพอดีคนผู้ประสบภัยก็เข้ามาเยอะก็งานก็ต้องเยอะ
ออกด้านซ้ายมือนะครับ
แล้วก็มีคนที่รับของบริจาค คนที่บริจาคอะมันก็เยอะเหมือนกันก็คือต้องคัดแยกกันก็คือจะได้แบบเวลาคนที่มาขอรับบริจาคก็จะได้ยกเป็นชุดๆไปมันจะไวขึ้น
อ่า อาสาสมัครด้านหลังใครต้องการหน้ากากอนามัยไหม
ครับ
รู้สึกไงการที่ได้มาทำครั้งนี้บ้าง
ครับ จะส่งไปครับ
ก็พอดีเห็นข่าวแล้วมันรู้สึกมันหนักหนักมากครับก็อยากจะแบบว่าช่วยช่วยกันอะไรเงี้ยในหลวงกับประเทศท่านยังไม่ได้หยุดงานเลย
ถ้าส่งช่วยโบกมือนะครับ
เราก็คงหยุดไม่ได้เหมือนกันนะครับ ครับผม
โอเคค่ะ